ฆ่ามัน ตายซะ รู้ทันน่ะ ฮะ น่าสมเพชจริงๆ ใครเขาสอนตะโกนก่อนจะลอบโจมตีวะ โครก ให้ตายเถอะ พกอาวุธดีๆกว่านี้ไม่ได้ได้ไง ใช้อาวุธกระจอกกระจอกแบบนี้ไม่เข้าขนาดของตัวพวกแกเลยวะ ทำลายเนื้อของมนุษย์ได้แล้ว ของเองก็โดนทำลายเหมือนกัน ตอนนี้แหละ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ก็เพิ่งจะบอกไปเมื่อกี้เอง ไอ้พวกโง่เอ้ย ตูม อ้าว มองตามไม่ทันเลย ม มันไม่ใช่มนุษย์แล้วมั้ง แกมันปปปีศาจ คุณผ่าน quest ฆ่าฝูงออร์ค คุณได้รับความสำเร็จ ห้าพัน point เลเวลของคุณเพิ่มขึ้น level up ระหว่างเกม ปกติมันต้องคำนวณ อี เอ็กซ์ พี หลังจบเกมไม่ใช่หรอ หรือเพราะเราเวลต่ำเกินไป แต่ก็ดีเหมือนกัน ยิ่งเลเวลเพิ่มก็ยิ่งได้ status เพิ่มด้วย ไหนดูซิ ถ้าจะให้เพิ่มค่า status แล้วก็ ต้องเป็นพลังยุทธอยู่แล้ว พลังยุทธ status พิเศษที่สามารถผสาน status ทั้งสามเข้าด้วยกัน ต่อให้มีแต้มเท่ากับ status ทั่วไป แต่พลังของมันมากกว่า status เดิมเป็นสองเท่า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่พลังยุทธมันพิเศษสำหรับเราก็คือ หากค่าพลังยุทธถึงสามสิบ เราก็มีโอกาสที่จะได้รับศาสตร์เทวะไร้นาม เราต้องได้ skill ศาสตร์เทวะไร้นามเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ค่า status พิเศษมันมีข้อเสีย เพราะมันไม่สามารถกดเพิ่มได้เหมือน status ทั่วไป อ๋อ เพิ่มได้ซะงั้น ปกติมันต้องเพิ่มจากค่าประสบการณ์ต่อสู้แล้วก็ต้องฝึกหนักมาก ถึงจะเพิ่มพลังยุทธให้สูงขึ้นได้ แต่นี่มันสุดยอดเลย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ <laughs> ลูกธนู ใครกัน หลบได้ด้วย โชคดีจริงๆนะแก ไม่มีเวลาแล้ว รีบจัดการเลยดีกว่า ก็ได้ก็ได้ ตามที่ตกลงกัน ใครโจมตีสังหารนายก็ถือว่าได้ค่าตกลงไหม <coughs> ดูเหมือนพวกนั้นจะร่วมมือกันนะ <sighs> เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นประจำ จุดประสงค์เดิมของแบบเอาตัวรอดคือการ พี วี พี แต่ก็ไม่มีกฎข้อไหนห้าม player ร่วมมือกัน ดู ดูจากสัญลักษณ์ พวกนั้นมาจากกิลด์ที่อยู่ top สิบของเกาหลี กิลด์เต่าคะนอง ยังโลกกับนักธนู ภาษา combo โจมตี ใกล้กับระยะไกลได้ดีเลย และยิ่งถ้ามาจากกิลด์เดียวกันด้วยยิ่งไม่ต้องพูดเลย จำนวนที่จำนวน player ที่รอดชีวิต หกสิบ โหมดฝึกกำลังจะจบลงแล้ว ตายไปเยอะเหมือนกันแฮะ แต่ถ้าพวกนั้นตั้งใจมาฆ่าเราโดยเฉพาะแล้วก็ งั้นการหลบอย่างเดียวคงไม่รอดแน่ ดูเหมือนพวกนั้นจะมองว่าเราเป็นเป้าหมายที่จัดการง่ายงั้นสินะ แต่ถ้าให้เธอยอมไปดินเนอร์กับฉันแล้วก็ ฉันจะยอมให้เธอเป็นคนฆ่าหมอนั่นเลย <laughs> ไม่เอาอ่ะ ผลคะแนน เราฆ่าถึงสี่คน น่าจะพอขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้ว ผลคะแนนอันดับที่หนึ่งซองจีฮาน แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้แน่ใจว่าอยู่อันดับหนึ่งแน่นอน นายนี่มันหน้าขายหน้าชะมัดเลยอายุห่างกันขนาดนี้แล้วยัง ขอทดสอบหน่อย ว่า status พลังยุทธหก point มาทรงพลังแค่ไหน จำนวน player ที่รอดชีวิต ห้าสิบแปด โหมดฝึกกำลังจะจบลงแล้ว ได้ไง กล้าลงมืออย่างแบบนั้นกับผู้หญิงแบบนั้นได้ยังไง อ่า อ่า สมกับเป็นเกราะแรงบีของกิวเต่าคะนอง ทนทานดีจริงๆ อายุ อาวุธขยะขยะแบบนั้นไม่มีทางทะลวงเกราะของ เอ๊ะ ยา แก ไอ้บ้าเอ้ย นี่แกโจมตีไปที่จุดเดิมซ้ำเลยหรือไง จะเป็นผู้หญิงหรือมีเกาะแรงบีแล้วไง คิดว่าที่นี่เป็นสนามเด็กเล่นงั้นเหรอ พวกแกนี่ไม่ได้เรื่องเลย ยิ่งแกอยู่นานแกก็ยิ่งทรมาน อ้า ว้าว น่าตกใจเหมือนกันนะ แต่ก็โล่งอกเหมือนกันว่าไหม กิลไดเวอร์เจนต์ผู้จัดการอันดับที่สาม อีฮายอน หมายความว่าไงคะ ก็นะ ยังดีที่หมอนั่นไม่ถูกอัญเชิญไปที่เดียวกับเธอ กิลไดเวอร์เจนต์บริการของอีฮายอง อิมกายอง เธออาจจะไม่ได้อยู่ในสองแต่อาจจะอันดับเลยก็ได้นะ แต่ถ้าบังเอิญเจอกับเขาในรอบต่อไปต้องหลีกเลี่ยงการปะทะเข้าใจนะ ให้ตายสิเด็กคนนี้นะ ช่างเหอะ ใจยังไม่มีทางแพ้ง่ายหรอก แค่เขาให้เละก็พอแล้ว ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้หญิง ฉันจะพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเขา ไม่ นี่คือคำสั่ง เธอต่อ เธอสู้กับเขาเพื่อเพิ่มประสบการณ์ซะ เข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะทำตามที่ท่านสั่ง ซองจีฮาน รู้สึกว่า เราเคยเจอเขามาก่อนเลย กิลเดอร์เจน อิมกายอง เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ถือครองกิฟต์แรงเอส เธอคือผู้มีศักยภาพสูงมากและเป็นที่คาดหวังของกิลไดเวอร์เจนต์ การต่อสู้ในลีกของเธอเป็นไปตามที่ทุกคนคาดหวัง เธอคือตัวเต็งที่จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่เธอคิดก่อนที่ซองจีฮานจะปรากฏตัว เป็นไปได้ไง แค่เลเวลสองแต่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยนะ ทั้งที่ไม่มีเกียร์ดีๆ ไม่มีกิลแล้วก็ไม่มีทีมด้วย เมื่อไหร่จะได้ไปดินเนอร์ด้วยกันน่ะ หุบปากเถอะขอร้อง กิลต่อขนองทีมสังเกตการณ์ ใส่แค่เสื้อกล้ามกางเกงวอร์ม อาวุธก็มีแถมยังเลเวลสองอีก แล้วทำไมถึงจัดการพี่ได้ตั้งหกคน หมอนั่นเป็นใครฟะ คุณได้อันดับหนึ่งในโหมดฝึกฝน ของรางวัลสำหรับอันดับหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ของคุณเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลของคุณเพิ่มขึ้นจากสามระดับ โอ้ โอ้ ขออภัยด้วยครับ เออ เหมือนเป็นหวัดเลย ที่เลเวลขึ้นมาแบบนี้คนเพราะระดับเลเวลยังต่ำอยู่สินะ ในโหมดฝึกฝนจะไม่เพิ่มค่า จี พี ก่อนอื่นต้องเอา Point Status ทั้งหมดไปลงกับพลังยุทธ พลังยุทธเพิ่มขึ้น หก เป็น เก้า แถมได้ฉายาจากผลคะแนนของลีกด้วย ผู้พิชิตโหมดฝึก ฉายาลีกระดับบรอนซ์ผู้พิชิตโหมดฝึก ค่า status ทุกอย่างบวกหนึ่งค่า อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลเฉพาะในลีกระดับบรอนซ์เท่านั้น ถึงจะมีผลแค่ในลีกระดับบรอนซ์แต่แค่นี้ก็ดีแล้ว ถ้าฉายานี้ทำให้ status ทุกอย่างเพิ่มมาหนึ่งก็หมายความว่า เยี่ยม พลังยุทธสิบ point ช่วยให้ลีกระดับบรอนซ์กลายเป็นขนมไปเลย ระดับ Silver จะเริ่มต่อเลยยี่สิบห้าเพราะงั้นเราแค่เน้นไปที่เพิ่มความแข็งแกร่งแบบนี้ไปเรื่อยๆก็พอ ฮะจริงสิ ยังเหลือเปลี่ยนคลาสอีกนี่นะ คุณสามารถรับคลาสขั้นพื้นฐานได้ตอนเลเวลห้า การเปลี่ยนคลาสคือช่วงเวลาสำคัญสำหรับ player ในการเลือกคลาส แต่คนจะเลือกคลาสได้สี่แบบนักรบธนูนักเวทกับ support ชีที่แล้วเราเลือกคลาสนักรบ เราคุ้นเคยกับมัน มาแล้ว ถ้าเลือกคลาสเดิมมันก็ง่ายอยู่ แต่ว่า การย้อนเวลาครั้งนี้เรามีราคาความสำเร็จอยู่ในระบบด้วย แบบนี้ช่วยได้เยอะเลย ต่อให้เลือกคลาสอื่นแล้วแค่ใช้ค่าความสำเร็จของ เราซื้อช่องคลาสแล้วค่อยเพิ่ม คลาสนักรบที่หลังก็ได้ <laughs> จะสุดไปไหมเนี่ย แบบนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกนักรบก่อน ทุกอย่างลงล็อกไปหมดเลยแฮะ งั้นคลาสที่เราต้องเลือกคือคลาสนี้เลย อ่า ยินดีต้อนรับต้อนรับเข้าสู่เขตกลางนำบอลลีก ภารกิจในครั้งนี้ คือการป้องกัน อาร์กอส อาร์ ปกป้องคริสตัล และชีวิตรอดจากการรุกรานของเหล่าซอมบี้ การต่อสู้จะดำเนินต่อเนื่องจนกว่าจะเหลือเพียงห้าหอคอย กิลด์ไดเวอร์เจนต์ อิมกายอง ยี่สิบสาม นักรบ ต่อให้เป็นแค่เกม แบบนี้มัน น่าขยะแขยงจริง ครอกกรอก อาร์กรส ทำไมต้องเป็นแมตช์นี้ด้วยหืมป้องกันงั้นเหรอ คนนี้เราต้องร่วมปฏิบัติภารกิจด้วยสินะ ในธนูที่ใส่เกียร์แรงบีมาจากองค์กร แอล เค ส่วนนักเวทเหมือนจะยังไม่มีสังกัดแต่เกียร์ที่ใช้ไม่ธรรมดาเลย ไม่เร็ว แต่ว่า สิ่งสำคัญที่สุดในแมตช์นี้ก็คือ สาย support การป้องกันก็ไม่ต่างอะไรจากสงครามที่ยืดเยื้อ เพราะงั้น class support ถึงได้สำคัญมาก อะไรเนี่ย หมอนี่มัน ซองจีฮาน หืม ป้องกันเหรอ ซองจีฮาน support <laughs> อะไรวะเนี่ย ยี่สิบ นาทีที่แล้ว คุณได้เลือก class support คำเตือนคลาสนี้ไม่เหมาะกับคุณในฐานะของ player คุณแน่ใจหรือไม่ต้องการเลือก class support ถึงระบบถึงเรื่องความไม่เหมาะสมก็ตาม แต่ผลแต่เรามีเหตุผลที่เลือก support เพราะถ้าเปลี่ยน class เป็น support เราได้รับ status พลังศักดิ์สิทธิ์ทันที มันคือกุญแจสำคัญที่ใช้ปลดล็อก status พิเศษอันใหม่ แต่วิธีการเพิ่ม status พิเศษอีกอันมันค่อนข้างน่าปวดหัว มันต้องฝึกเดือดมาก ไม่เหมือนกับ status อันอื่น มันไม่มีวิธีอื่นในการเพิ่มค่า status อีกแล้ว เพราะว่าอยู่ในช่วงเพิ่มพลังยุทธเพื่อปลดล็อกศาสตร์เทวะไร้นาม เราจะเสีย point ไปเอา status อื่นไม่ได้ แต่มันยังมีอีกวิธี <laughs> เป็นวิธีที่คนไม่ค่อยทำกันเท่าไหร่ เพราะวิธีนี้มันเถื่อนเกินไป เขาเป็น support เหรอเนี่ย โห อะไรวะ นายเป็น support จริงดิ โห ให้ตายเหอะ โรบินโคตรระห่ำเลยว่ะ อ่าฮะ เพราะวันนี้ไงฉันถึงไม่อยากไปเข้าลีกฝึกหัด แต่ชุดอะไรมาฟ้าและเกียร์นั่นมาอะไร เองเป็นขอทานเหรอ ที่ฉันต้องซื้อเกียร์แพงๆมาแบบพวกกากนี่จริงดิ <laughs> เออ คุณเมธใจเย็นก่อนเพราะคุณพูดเกินไปแล้วนะ อย่ามายุ่ง ลองได้เห็นสภาพนั้นนายยังจะพูดดีด้วยอีกไหม แม่งเอ้ย ปล่อยฉันออกไปนะเฟ้ย ไม่อยากเล่นแม่งแล้ว พวกแกจัดการกันเองแล้วกัน หนวกหูชะมัด มาเจอพวกโยนเกตนี้ยิ่งทำให้มันยากเข้าอีก ทำอะไรวะ ปล่อยนะเฟ้ย ฉันบอกให้ปล่อยไงโง่ ปล่อยเหรอ จัดให้ หา ฮะ เฮ้ย เอ๋ อาถ้าไม่อยากเล่น ก็ไม่ต้องเล่น แค่ฉันคนเดียวก็แบกได้สบายสบาย เดี๋ยว ผมจะพยายามให้ดีที่สุด อีกอย่างนายยังฆ่าฉันไม่พออีกหรอฟะ <laughs> คนที่กำลังร้องขอความเมตตาคือคิมกยูฮยอก ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ มันมีที่มาที่ไปว่าทำไมพวกยองเกียถึงได้เปลี่ยนใจกระทันหัน ในโหมดป้องกันของลีกระดับบรอนซ์ แต่ละคนจะมีสามชีวิต หลังจากคิมกยูฮอกถูกซองเจียงฆ่าตายเขาเกิดใหม่ทันที อ๋อ ลืมไปเลยว่าเกิดใหม่ได้ และเขาถูกฆ่าทันทีเช่นกันจนกระทั่งเหลือเพียงชีวิตเดียว <laughs> ถ้าเขาตายอีกครั้ง ผมหมายถึงผมจะพยายามให้ดีที่สุดครับ <laughs> เขากำลังตกอยู่อันดับสุดท้าย อ๋อ คือถ้าตายอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะตกไปอยู่อันดับสุดท้ายของลีก โอเค ให้ยอมอยู่อันดับสุดท้ายกัน คือเป็นแบบนี้แล้วได้โดนบทลงโทษลดเลเวลแน่ และ skill ที่เราอุตส่าห์ซื้อมาก็จะหายไปด้วย หาก player ถูกลดระดับเลเวลจนต่ำกว่าเงื่อนไข skill skill นั้นจะหายไปทันที ทำไมถึงเปลี่ยนใจง่ายนะคะ งั้นลองใช้ skill โจมตีฉันเหมือนก่อนหน้านี้ดูล่ะ อ่า อย่าเข้ามานะเจ้าบ้า ไฟ ไฟ ไฟโว้ย แต่ใช้ไฟได้เก่งใช้ได้เลยว่ะหึ จริงสิไฟ ค่าที่ประโยชน์ที่สุดในแมตช์นี้ก็คือจอมเวทสายเพลิง แล้วก็คนนั้นก็คือฉัน ที่สำคัญฉันเลยสิบห้าแล้วด้วย ฉันยืรู้อยู่แล้วว่านายไม่ทางยอมเสียกองกำลังหลักของฉันไปหรอก เฮ้อ คิดอยู่แล้วว่าเคยมานั่นที่ไหนมาก่อน เจ้าบ้าคิมกยูฮยอกนี่เอง ที่จริงแล้วเขาควรจะเป็นนักเวทที่อยู่ในกิลด์อันดับต้นๆด้วยซ้ำ แต่เขาพลาดการขึ้นแรงซิลเวอร์ในลีกถึงสี่ครั้ง <laughs> ช่างแม่ง หลังจากนั้นเขาก็เป็นประเภทชอบอาละวาด เรียกได้ว่าพวกขยะดีๆนี่เอง <sighs> จงกราบขอขมาฉันซะ แล้วฉันจะยอมช่วยทีมนี้เอง โว้วแบบนั้นก็ดีสิครับ พวกเราทุกคนมาร่วมมือกันเถอะ ไอ้ห่าเอ้ย คอยดูเถอะ เดี๋ยวฉันจะ หืม เฮ้ย อย่าฉันขอเข้ามาสินะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ขืนทำแบบนั้น คนอื่นคิดว่าฉันเป็นฝ่ายหาเรื่องนะสิ ลา นักเวทคิมกยูฮยอกเสียชีวิต ลาก่อย เขาน่าหายไปบริยาตบ้างนะ เออ เอ๊ะเอ๊ะเขาใส่นักเวทไปแล้ว อ่า บอลเพลิง สมกับเป็นนักเวทเพลิง พลังทำลายรุนแรงจริง ทำแบบนี้เรื่อยเราก็ไม่ตกเป็นที่โหล่แล้ว ที่เหลือไปย่างมัดเมลโล่รอได้เลย เพราะแบบนี้ไงเราถึงต้องมีนักเวท แล้วจะเอาไงต่อดีล่ะ ทำไมนายถึงไม่มองข้ามไปล่ะ พวกเราต้องช่วยกันสิ ความอีโก้ของนายจะทำให้พวกเราแพ้กันหมด หน้าต่าง status quest ต่อเนื่อง ฆ่าหนึ่งพันตัวคนเดียว มีเวลาแค่นี้น่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ของรางวัลมันดีเกินกว่าจะมองข้าม อืม อืม ยิมกายองได้ประเมินซองแชนมาก่อนหน้านี้แล้ว หมอนี่เลวร้ายสุดๆดูจากที่ไปเลือก class support เขาคงเป็นพวกบ้าที่ทำอะไรแต่ใจ ขนาดพวกที่ไหนขำยังไม่ทำอะไรแบบนี้เลย เขาไม่คู่ควรแก่การเป็นสมาชิกกิลด์ไดเวอร์เจนต์ เฮ้อ คิดจะเมินกันหรือไง พูดอะไรบ้างสิ ถ้าเกิดยังทำตัวแบบนั้นก็ไปคนเดียวเลยไหม ฮะ ให้จะให้ฉันไปคุยไปลุยคนเดียวจริงดิ ฮะ ถ้าไปลุยคนเดียวแบบนี้ก็มีโอกาสผ่าน quest ดิ แต่ฉันอยู่ในหน้าเอง พี่ support อยู่ข้างหลังก็พอ เกโดนปั่นป่วนหมดแล้วแต่ต้องรับผิดชอบในฐานะไม่ไม่เป็นไรหึว่าไงนะ ผมบอกว่าไม่เป็นไร แต่ผมจัดการทุกอย่างเอง คุณนักรบ คุณช่วยปกป้องนักธนูที ฮะ นั่นมัน ซอมบี้โลหิต มันต่างจากพวกซอมบี้ทั่วไป ร่างกายมันสร้างมาจากของเหลว การโจมตีทางกายภาพไม่มีทางได้ผลหรอก แต่ต้องใช้พลังตรงกันข้าม จึงฮะ นี่มัน เปลวไฟสีขาว พลังศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ โอ้ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า จะขอลองหน่อยแล้วกัน quest ต่อเนื่องจำกำจัดซอมบี้ หกทับพัน quest ต่อเนื่องกำจัดซอมบี้ สิบสองทับพัน quest ต่อเนื่องกำกำจัดซอมบี้ สิบสามทับพัน เจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กรอส การโจมตีทางกายภาพไม่ได้ผลกับซอมบี้โลหิต เราเจอพวกมันเราต้องค่อยๆปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์ทีละนิด และจัดการพวกมันรวดเดียว ยา ยา อ๋อเลื่อนไม่ไปเออ ว้าวเจ๋งอ่ะ เป็น support ที่บ้าระห่ำมาก เขาคงเป็นพวก pro player นี่ เขาคงเป็นพวก pro player แน่ๆถึงจะดูเถื่อนวันนี้แต่ใครสนกันล่ะลุยเลยพี่ชาย เขาควบคุมพลังศักดิ์สิทธิ์ได้ดั่งใจโดยไม่เสียเปล่าเลยแม้แต่น้อย ความสามารถระดับนั้นมันเกินไปแล้วที่สำคัญที่สุดทุกครั้งที่โจมตีเขาเล็งไปที่ ห่วงพวกมันทุกตัวเลย เฮ้ยต่อเนื่องกำจัดซอมบี้ สองร้อยสิบทับหนึ่งพัน คุณผ่านเงื่อนไขคุณสามารถเข้าใจวิธีการใช้ relic ต่างโลกได้อย่างสมบูรณ์ พลังศักดิ์สิทธิ์ของคุณเพิ่มขึ้นจากหกเป็นเจ็ด เรารู้วิธีที่ใช้เพิ่มพลังศักดิ์สิทธิ์ เยี่ยม แล้วมันก็ได้ผลด้วย relic หรือไอเทมศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสองพัน เมื่อปี สองพันสิบ ตอนที่เราเข้าสู่บททดสอบครั้งแรกมันถูกขายในราคาสูงมากเพราะมีความเชื่อว่า relic เหล่านี้มีความลับซ่อนอยู่ แต่ผ่านมากว่าสิบปีก็มีการค้นพบความลับที่ว่าเลยตกลงจนกระทั่งจนกระทั่งคุณค่าของมันตกลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะ relic จากต่างโลกที่ไม่มีข้อดีอะไรอยู่เลย <coughs> ผู้คนนับไม่ถ้วนไม่รู้ถึงการมีอยู่ของพวกมันแต่ว่าการเพิ่มพลังศักดิ์สิทธิ์ด้วยการใช้พวก relic จากต่างโลกนะ หืม ว่าไงนะกิลเมกาเฟิร์สสาขาตะวันออกฉันจะบอกว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวฉันเพิ่มด้วยการใช้ relic จากต่างโลกเหล่านี้มันไม่ได้ผลแล้วเพราะหมวดฝึกมันจบไปแล้ว ไม่ได้ด้วยเหรอแน่นอน เราคิดว่าฉันกลายเป็นนักบุญได้ยังไงล่ะ ถ้าถือ relic ไว้นานๆและสวดภาวนาด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์จะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ที่จริงมันอยู่ในเงื่อนไขของ relic แต่ละอันด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวิธีง่ายๆแบบนี้ แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้ ฮ่าก็ช่วยไม่ได้หรอก ต่อให้มีคนรู้ก็ใช่ว่าจะทำได้นะ เพราะ relic ต่างโลกมันค่อนข้างมีน้อยแล้วก็หายากด้วย ที่สำคัญมันทำได้แค่ในลีกทดสอบ เพราะงั้นเธอถึงได้เก็บสะสม relic ไว้คนเดียวสินะ ใช่ แต่ว่าไปฉันก็ไม่ได้เก็บไว้ทั้งหมดหรอก มันเป็นข้อมูลสำคัญที่ไม่เคยมีใครรู้ ยังมีอีกคนที่สะสม relic จากต่างโลกเหมือนกับฉัน และพี่ใหญ่คนที่รู้เรื่องพวกนี้ หลังจากเยาวราชกลับมาฉัน ก็มายังโกดังเก็บดาบ ท่านนี้มัน หมดนี้คือ relic ต่างโลกสินะ relic จากต่างโลกจอสิบปิดใช้งาน relic จากต่างโลกเซริก relic จากต่างโลกสร้อยคอปิดใช้งานงี้นี่เอง ตัวตนของพี่อีกคนที่สะสม relic ต่างโลกพวกนี้ไว้ นักบุญอีกคนที่เรารู้จักเป็นอย่างดีก็คือพี่สาวเราเอง ซองจีฮา พี่คือ support ที่เก่งสุดในเกาหลีที่เป็นคู่ของยูเซจิน แต่การทางเธอยังคงไม่แน่ชัดเท่าไหร่ แต่ในบรรดา relic พวกนี้บางอย่างที่พี่ทิ้งไว้ นั่นคือเสาเหล็ก เสาเหล็กไอเทม rank E relic ต่างโลก หากใช้มันโจมตี ห่วงผู้นอกรีตพลังศักดิ์สิทธิ์ของคุณจะเพิ่มขึ้น เราต้องใช้มันตามเงื่อนไขของไอเทม เสาเหล็กไอเทม rank E relic ต่างโลก ยิ่งใช้แรงของมันก็ยิ่งลดจนไม่เหลือพลังศักดิ์สิทธิ์อะไรให้ซึมซับแล้ว แต่มันก็ยังแข็งพอ ที่ใช้ฟาดเจ้าพวกนี้ได้ แต่ถ้าทางกายเขาสูงสุดยอดมาก แต่ถึงกับควบคุมพลังปราณได้ขนาดนั้นมันเกินไปมั้ง ว้าว สุดยอด คุณนักรบดูสิครับ หอคอยทางนั้นแพ้แล้ว แถมมันอยู่ในอันดับหนึ่งในห้าด้วยนะ ลองพวกเราไปช่วยพวกเขาสู้ดีไหมครับ ชริง ฮะ นั่นอะไรน่ะ ก็แล้วทำไมเราถึงรู้คุณหน้าเธอ ดาบดอกเหมย อิมกายอง ก็คือพระเจ้าที่มีความสามารถพอจะเป็นราชาดาบได้เลย แต่อนาคตของเธอจบไม่สวยเท่าไหร่ เธอถูก ยุนเซจินฆ่าตาย ไม่สิ ต้องเรียกว่าริวเฮ บางทีชีวิตนี้เราอาจจะช่วยชีวิตดาวดอกเหมยไว้ก็ได้นะ support ถ้าฉันขอร่วมรบด้วยจะได้ไหม ถ้าเราร่วมกันสู้จนพวกเราจะ ได้อันดับต้นๆแน่นอน หน้าต่าง status ยังค่าสามร้อยเก้าสิบแปด อันดับห้า ยังอีกไกลเลย แต่มีเวลาไม่พอด้วย ถ้าเป็นดาวดอกเหมยแล้วก็เธอช่วยได้มากกว่ายืนอยู่เฉยๆอยู่แล้ว ก็ดี ถ้างั้นก็จะปล่อยเป็นหน้าที่ของเธอแล้วกัน ฝากจัดการ ฝากเธอจัดการทีนะ หึ ชิว ต้องรวบรวม พลังทั้งหมดที่มี และระเบิดมันออกมาในทีเดียว